อยู่กับว่าวันสงกรานต์ปีนั้น จะตรงกับวันอะไร อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับนางสงกรานต์ก็จะเปลี่ยนไปแต่ละปีไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ก็รับชมนะครับ คณะกรรมการยังให้คะแนนอยู่อ๋อยังให้คะแนนอยู่นะครับ
ณตอนนี้นะคะคณะกรรมการยังให้คะแนนอยู่นะคะเชิญทุกท่านนะคะเต็มที่เลยค่ะเต็มที่กับการโชว์นะคะ
จวดจวดจว
จวดจวดเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ด ข้างหน้านี่พร้อมเพรียงสวยงามข้างหลังก็มีสีสันครับพี่โอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้มีควายสองตัวนะครับตอนนี้ครับ
นี่เป็นสัญลักษณ์
สัญลักษณ์ครับ
นะคะก็ถือว่านางอิมิทาเทวีเนี่ยแหละนะคะก็จะ
ว่า จะ ขี่
เขาเรียกอะไรอ่ะมาเหนือมหิงสามหิงสาคืออะไรก็คือควายบ้านเรานี่เองนะคะ
ครับแล้วก็มืออีกมือหนึ่งนะครับทรงพิณใช้คำว่าทรงพิณเนาะนะครับ
ค่ะ